เนื่องจากว่าในพื้นที่เรามีความเป็นมาอันยาวนานหลากหลายวัดด้วยกันหนึ่งในธาตุดอยคำซึ่งจุดเด่นคืออ่าอยู่บนเชิงอยู่บนภูเขาเตี้ยๆที่สามารถมองเห็น location
Join with us, you can come and stay here with us in the front of the stage สองพันยี่สิบห้า นะคะ คนที่จะร่วมวิ่งไปกับเรานะคะ เทศมนตรีนะคะ ท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่านคณะไปกับเราด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าในวันนี้นะครับมีหลาย
กับทุกๆขบวนเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
อ่าฮะ
สิบสอง กิโลหรือว่า ห้าจุดสี่ กิโลนะคะ จะมีพี่ๆ sweeper นะคะ นักวิ่งมืออาชีพนะคะ
เราสามารถแสดงออกทางอาการสีหน้าของเราได้
เรานั่งลงกับพื้น
นี้นะครับจะได้รูปสวยๆ background หอคำหลวงครับ ก็สั้นๆครับขอทุกคนสนุกกับเส้นทาง Maehia Run สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเพื่อเป็นการแสดงออกนะครับถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับและก็เนื่องในโอกาสที่คนไทยนะครับอยู่ในช่วงโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนักวิ่งทุกคนนะครับได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านนะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน
ค่ะ Remain in silence to express the condolences to Her Majesty Queen Sirikit.
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลเอ่อเทศโทษค่ะนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ และผู้มีเกียรติสื่อมวลชนนักวิ่งที่รักทุกท่านค่ะดิฉัน ทินรัตน์พิทักษ์วงศ์เจริญค่ะผู้อำนวยการอุทยานหลวงราชพฤกษ์ในนามของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ให้จัดเป็นสถานที่สำหรับคนรักสุขภาพนะคะเนื่องจาก
ภาพครั้งนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ต้องให้ทุกคนได้มีความประทับใจนะคะ เพราะเราอยู่ในช่วงของการจัดเทศกาลชมสวนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักนักวิ่งทุกท่านที่มาร่วมวิ่งวันนี้จะมีความเพลิดเพลิน มีความสุขนะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการรักสุขภาพนะคะ แล้วก็จะกลับมาเยือนสถานที่แห่งนี้อีกครั้งนะคะ
รองผู้ว่าราชการเชียงใหม่ เรียนหัวหน้าส่วนท้องถิ่น ท่านธีรรัตน์ เรียนท่าน อิทธิพลอิทธิรัตน์นะครับ เรียนท่านนายกเทศมนตรี เมืองเมืองแกนครับเมืองสุเทพ รวมถึงนายกเทศมนตรีตำบล สันผีเสื้อหนองหอย เมืองแม่โจ้ตำบลป่าบงท่านครับ กระผมนายกฤพลชยาภิบูล นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ ในนามของคณะทำงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลแม่เหียะ สองพันยี่สิบห้า ก้าวให้สุดสะดุดฮักแม่เหียะ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่มา ในงานเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ ในโครงการเปิดงานครั้งนี้ ทางเทศบาลเมืองเหียะ ได้มีโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลแม่เหียะ ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อท่องเที่ยวสร้างสรรค์ บนอัตลักษณ์ล้านนาตามคำขวัญ ดอยคำ พันสี่ร้อย ปี ประเพณีเลี้ยงดง สรงน้ำพระธาตุถิ่นปราชญ์ล้านนา ภูมิปัญญาท้องถิ่นดินขอ นะแสดงให้แขกผู้มีเกียรติได้เรียนรู้ในวันนี้ ภายใต้กิจกรรมของ Maehia Run สองพันยี่สิบห้า ก้าวให้ ใช้กีฬาเพื่อการท่องเที่ยว ให้ประชาชนทุกกลุ่มได้เห็นความสำคัญ ของการออกกำลังกาย เพื่อสร้าง ที่ทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้จัดกิจกรรมชมสวนขึ้น เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้ง ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวให้โอวาทพร้อมเปิดโครงการส่งเสริมท่องเที่ยวตำบลแม่เหียะภายใต้กิจกรรม Maehia Run สองพันยี่สิบห้า เชิญครับ
ครับกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ผู้อำนวยการสวนผู้อำนวยการอุทยานราชพฤกษ์ ท่านนายกสันผีเสื้อนะครับสุเทพ เนี่ยนายกหนองหอยวันนี้ตั้งใจมาวิ่งมาก อันนี้เมืองแกนวันวันงาน นะครับแล้วก็ เลขาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นะครับนายก ก็ยินดีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับก็ดีใจ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตำบลแม่เหียะภายใต้กิจกรรม Maehia Run สองศูนย์สองห้า นะครับของเทศบาลเทศบาลตำบลแม่เหียะ นะครับอย่างที่ท่านนายกได้กล่าวนะครับวันนี้นั้น เอ่อเรามีวัตถุประสงค์หลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของการ ส่งเสริมสุขภาพ พลานามัยของพี่น้องประชาชน นะครับเราต้องสถิติเนี่ย คนเกิด คนเป็นโรคก็เรียกว่าโรคที่ไม่ใช่ โรคติดต่อวัตถุประสงค์ตามที่พวกเราตั้งไว้ใจไว้ทุกประการนะครับต้องขอกราบขอบคุณมาในโอกาสนี้ให้ทุกท่าน วิ่ง นะครับ ด้วย สวัสดิภาพ นะครับใครไหนใครคนไหนที่ ยังสุขภาพไม่ดีแม่โจ้ว่า วันนี้เป็นวันสตาร์ทแรก นะครับหมายก็คือหมอบอกให้ลดลงสิบเก้ากิโล ตอนนี้ลดลงหนึ่งขีด ร่างกายวันนี้ครับ ครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตำบลแม่เหียะภายใต้กิจกรรม Maehia Run สองศูนย์สองห้า ก้าวให้ไกลก้าวให้สุดสะดุดฮักแม่เหียะณ บัดนี้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
เสียงปรบมือนะครับและกราบขอบพระคุณ
Alright, so after this, you're gonna put the pin in the box, and that one is five, four, three, two, one, and pin!
และนี่คือนะครับ แม่เหียรัน สองพันยี่สิบห้า ครับ
And this
ขอกราบขอบคุณนะครับในส่วนของ ด้านบนเวทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่าน
หมายถูกต้องที่บิ๊บนะคะ สามารถไปหาเจ้าหน้าที่ได้นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายเช็คถูกนะคะ คนเนี่ยสตาร์ทที่บล็อกเลยนะคะ เดี๋ยวถึงทางเลี้ยวจะพากันเลี้ยวไปทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว เหมือนกับที่เมื่อกี้ได้อธิบายเส้นให้กับทุกท่านคือสองจุดสมมติถึงนะกิโลเมตรที่หกเพิ่งผ่านกิโลเมตรที่ห้ามาทำอย่างไร พยุงตัวเองให้ได้ อดทนนะ อดทนไว้นะคะนั้นจะมีทุกๆ สองจุดห้า กิโลเมตร ถ้าเกิน แม่เฮียรันสองพันยี่สิบห้าค่ะ รีบไปรีบกลับนะคะเจ็ดบอลนี่เอง แม่โอเพนกับ ตามมาติด มาค่ะ และนี่คือที่สองของเราค่ะมาค่ะที่ของข้างหลังเลยพี่ สุดยอด ที่หนึ่งผู้หญิงของเราค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะหนึ่งสอง ผู้ชายค่ะที่สามค่ะด้านนู้นเลยนะคะ ของเรานะคะรุ่นโอเพนผู้หญิงมินิมาราธอน เดี๋ยวรอนะคะ ตอนนี้ครบเรียบร้อยแล้ว เทศบาลไม่มีเลยนะคะ มาค่ะรับเกียรติเลยค่ะ ใครทำลายลูกอ่ะ
เส้นทางวิ่งของเรามีอุโมงค์น้ำด้วยแหละฮะทำไมเปียก
หนึ่งสองสามครับ แป๊บนึงนะครับ